สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว ลำโพงบลูทูธ สายพกพานะครับผมยี่ห้อ Marshall รุ่น มันจะเป็นสีใหม่เป็นรุ่น Emberton จะเป็นรุ่น ชื่อว่าสี Black and Brass นะฮะก็คือรุ่นดำและก็หน้าทองโลโก้ทองนะครับผม สีที่มันออกแรกๆจะเป็นดำแล้วก็โลโก้จะเป็นสีขาวครับ ตัวนี้จะออกมาโลโก้จะเป็นสีทองก็คือ ที่ได้รับความนิยมอยู่ตอนนี้นะฮะ จะเป็นโลโก้ทองตัวนี้แหละครับ ก็ นี่จะเป็นเครื่องศูนย์ไทยครับผม เอ เอส เอช Asia Thailand นะฮะ นี่คือโลโก้ซีล นะครับ ถ้าซื้อมา มือหนึ่งที่ยังไม่ได้แกะซีลจะมีสติกเกอร์ สามจุดหนึ่ง ตัวนี้ครับ เป็นหนึ่งจุดตัวนี้แล้วก็ สอง สาม มีโลโก้แล้วก็มีวันที่เราสั่งซื้อครับ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะฮะ สองห้าหกหนึ่ง สองห้าสองหนึ่งนะครับ ก็แกะกล่องครับ ก็จะเจอ กล่องด้านบนนะครับ จะมีในส่วนของการผลิต เปิดตัวในปี หนึ่งเก้าหกสอง ครับผม Marshall ก่อตั้งนะฮะ ก็ยกขึ้นตัวนี้ครับผมจะ ค่อนข้างจะแน่นนะฮะ ก็จะเจอในส่วนของลำโพง Marshall ที่หุ้มกับผ้าแบบนี้นะฮะ จะมีสติกเกอร์ตัวนี้นะครับผมก็ ก็ภายในกล่องจะมีซีลกันความชื้น แล้วก็มีสายชาร์จ ก็มีคู่มือสองอันนะครับ เป็นสีขาวกับสีดำก็ของแคปมีประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของกล่องก็ รอบข้างๆก็เหมือนตัว หน้าขาวนะครับผม ต่างกันที่ สีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวของ Marshall นะครับ ก็ สีจะออกแนวสปอร์ตบวกกับหรูนะฮะ ก็ หรูหรามากนะครับผม เป็นทอง ปุ่มเปิดปิดก็ทองนะครับผม ประมาณนี้นะครับ วิธีสังเกตของแท้ถ้ามาในส่วนของเครื่องนอกสังเกตแค่สองอย่างนะครับผม ก็คือ เปิดปิดนะครับผมไฟ แอล อี ดี นะฮะ ถ้าของแท้มันจะค่อยๆนูนขึ้นนุ่มๆนะครับ เวลาเราชาร์จนะครับผมมันจะขึ้น มันจะค่อยๆขึ้นนะครับผม มันจะค่อยๆขึ้นเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้นะฮะ นี่คือเสียบสายชาร์จอยู่ไฟมันจะวิ่งแบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นของแท้นะครับ ถ้าเป็นของศูนย์ไทยก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่ามันจะมีโลโก้ ตัวนี้ข้างๆฝั่งมุมด้านบนขวานะฮะ เอ เอส เอช ก็มี ในส่วนของการ สแกนเพื่อลงทะเบียนประกันนะครับ ก็มีโลโก้ มีบาร์โค้ด serial number ใต้กล่องกับ ในนี้มันจะตรงกันนะครับผม คือแกะแกะมาได้นะว่ามันจะเป็นยางนะฮะ ของแท้ต้องมี serial number นะครับผมตรงนี้แล้วก็จะต้องตรงกับกล่องนะครับ ของปลอมไม่มีนะครับผมตัวนี้ ก็สองอย่างเนี่ยก็ ส่วนเสียงก็ถ้าคนที่ไม่เคยใช้ Marshall ก็จะลำบากหน่อยนะครับผม ถ้าใครเคยใช้ก็จะ พอจะดูออกว่าเสียงแท้กับปลอมมันจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาฟังเสียงสักนิดนึงนะครับผม ก็ วันนี้แค่จะมาแกะกล่องของแท้นะครับ แล้วก็ตัวสีใหม่นะฮะ เป็นสี Black and Black นะครับผม จะมีสีใหม่อีกตัวนึงจะเป็นสีเขียว แล้วก็ สีครีมนะครับผม ก็หายากนิดนึงนะฮะ คนใครที่มีตัวเก่าก็อย่าไปน้อยใจนะครับผม ก็สามารถที่จะไป หุ้มได้ครับผม ร้านที่มันมีหุ้มหนัง ก็หุ้มได้นะครับ ให้ร้านที่มันชำนาญก็ออกแบบให้ได้นะครับ ก็มีแหละ ก็มีหลายคนอยู่นะครับที่ทำนะครับผม ว่าเสียงมันไม่ต่างครับ ต่างแค่ที่สีนะครับผม ตัวนี้มือหนึ่งอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ก็ ก็หายากนะฮะตอนนี้นะครับผม ตัวนี้ผมได้มาก็ หกพัน กว่านะครับผมในกลุ่มนะครับ ก็ชอบสีโดยเฉพาะนะครับ ก็ต้องยอมจ่ายแพงกว่ามือหนึ่ง ศูนย์นะว่ามันไม่มีของนะครับ อย่ามองฟังเพลงครับผม เดี๋ยวจะ นี่คือเชื่อมต่อนะครับ ขออนุญาตหาเพลงที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ อ่าย้ำนะครับผม ถ้าใครซื้อมือหนึ่งมาแนะนำอย่า ต้อง เบิร์นเสียงก่อนนะครับผมก็อย่าเพิ่งเปิดเสียงให้มันดัง เปิดสักประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม กันเสียงแตกนะฮะ แล้วก็ตั้งแต่ burn ประมาณร้อยชั่วโมงครับ เสียงมันจะนุ่มแล้วก็มาเต็มนะครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้ burn นะฮะ ก็ฟังเสียงเบาๆก่อนประมาณ ผมจะเปิดประมาณห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ในเวลาที่ลมหายใจต้องหอมสดชื่น ไป Eclipse Mint
ครับก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ Marshall Emberton Black and Brass นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ